คันมันใจประสงค์สร้าง กลางดงกะว่าท่ง ใจประสงค์ขี้คร้าน กลางบ้านกะว่าดง พี่น้องเอ้ยนะครับ ครับ กราบสวัสดีครับผม บ้านองุ่นสวรรยามาแล้วนะครับ ขยันผิดที่ 10 ปีก็บ่ร่ำรวยเด้อพี่น้อง มันต้องจับให้มั่น คั้นให้ตายอันเดียวก็พอแล้วครับ กราบสวัสดีนะครับผม ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามารับชมนะครับผม กับเพจบ้านองุ่นสวรรยานะครับ มื้อนี้จะพามาอัปเดตเบิ่งองุ่นนะครับ หลังจากที่พุนนิ่งแล้วนะฮะ นี่เพิ่นก็สิออกช่อดอกมาให้เฮาได้เบิ่งแล้วครับนี่ นี่ก็จะเป็นช่อดอกนะครับ เป็นช่อดอก เป็นออกหน่วยออกดอก แตกดอกแตกผลแล้วครับนี่ นี่นะครับ ขึ้นแทบทุกกิ่งเลยครับผม นี่มันก็เริ่มสิออกมาแทบทุกกิ่งนะครับนี่ เริ่มจะออกแทบทุกกิ่งเลยนะครับ โอ้ แต่ว่าต้นนี้เขาให้ผลผลิตมากนะครับเนี่ย นี่นะ แต่เราต้องดูแลนะฮะ เราต้องดูแลให้มันดีจักหน่อยนะครับ อันนี้ก็กิ่งน้อยก็มี กิ่งใหญ่ก็มีนะครับ ผมก็เอาไว้เบิ่งนะครับ เพราะว่าเป็นลูกแรกนะครับ เป็นลูกแรกนะฮะ จริงๆแล้วผมก็ตัดถิ่มครับเนี่ย ว้าย หวัดจะลงจมูกจักหน่อยนะครับผม เพราะว่าฝนตกนะ นี่ครับผม น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ออกหลายครับ ช่วงนี้กำลังออกหลายนะครับ นี่ ออกแทบทุกกิ่งเลยครับ แทบทุกกิ่งนะครับ องุ่น S48 แตกดีนะครับ แตกดี ออกตาดี ออกช่อดีนะครับ นี่ ออกช่อดี แตกช่อดีนะครับ นี่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ แตกดอก แตกช่อ แตกออกดอกดีนะฮะ อย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้ก็ เดี๋ยวดู เก็บไว้ดูก่อนนะฮะ เพราะว่าเขาขึ้นมาอันเดียวนะครับ เขาขึ้นมาต้นเดียวก็อยู่ห่างกันอยู่นะฮะ ก็อยู่ห่างกันอยู่จักหน่อย ก็เลยเก็บไว้จักหน่อยนะครับผม แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับ นี่ โดยภาพรวมแล้วนะครับ ออกเยอะนะครับ ออกทุกกิ่ง ทุกตา ทุกกิ่งเลยนะครับ นี่ภาพรวมแล้วเนี่ยออกทุกกิ่งเลยครับเนี่ย กิ่งใหญ่ช่อใหญ่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าช่อเล็กๆนะ กิ่งใหญ่ช่อใหญ่เลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่เขาจะออกเป็นช่อใหญ่เลยนะครับ แต่ละกิ่ง แต่ละแขนง แต่ละกิ่งมันจะออกช่อใหญ่เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าออกช่อเล็กๆครับผม นะครับ มาดูทางนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็ เริ่มจะออกมานะครับ บางคือเขาออกช่อออกมาที่เขาแตกตาออกมาปุ๊บแล้วก็บางก็จะเป็นช่อดอก แล้วก็จะเป็นช่อไม่มีดอกด้วยนะฮะไม่มีช่อด้วยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เพิ่งโผล่ขึ้นมานะครับ ผม อันนี้ก็นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ผลสรุปแล้วต้นนี้เขาให้ลูกเยอะนะฮะ เขาให้ผลผลิตเยอะเลยนะครับ ต้นนี้ นี่ดูต้นเขาก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ผม นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กราบสวัสดีนะครับ ผมสวัสดี นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมนะครับ ผม นี่นะครับอันนี้คือมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าต้นองุ่นเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ดูนะครับ ดูแต่ละช่อของเขานะฮะดูแต่ละช่อของเขาเต็มเลยนะครับนี่นี่ขึ้นเต็มไปเลยนะฮะนี่กิ่งนี้สองช่อ สองช่อนะครับสองช่อใหญ่นะครับ นี่นะครับ ผม กิ่งเดียวนะครับโอ้โห ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โน่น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 นะครับผม เมื่อวานผมเพิ่งพ่นฮอร์โมนนะครับ เข้าไปนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ มาให้ดู ให้ชมกันนะครับ ผม มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ โอ้ย ฝนก็ตกดีนะฮะนี่ดูช่อนี้นะครับ ช่อนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ ช่อนี้เขาสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะ สมบูรณ์แข็งแรง แต่นี้ก็เล็กๆนะปกติแล้วอย่างนี้เขาจะไม่เอากันนะแต่ว่าก็โอเคก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กิ่งเดียวนะ แต่นี้ก็นี่มันก็อยู่คนละกิ่งนะครับ อยู่คนละกิ่งขึ้นไปนะครับแต่มันก็ช่อใหญ่เหมือนกันนะครับ ช่อใหญ่ นะครับ สรุปแล้วต้นนี้เขาให้ผลผลิตมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดู อีกช่อหนึ่งนะ คือแตกตาแทบทุกช่อเลยนะครับแทบทุกกิ่งเลยนะครับ นี่ทุกกิ่งทุกแขนงเลยครับนี่ดูกิ่งนี้กับกิ่งนี้ฮะ นี่ก็ขึ้นไป โอ้ย ก็ ดูนะครับ อัปเกรดให้ดูนะครับ อัปเกรดให้ดูสำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนะฮะดูนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ผมเอามา เอามาติดตาเพิ่งติดตาได้ประมาณสักไม่ถึง ก็เต็มที่ก็10 วันนะครับ นี่10 วันนะครับ อันนี้เป็นต้นตอองุ่นป่า ต้นตอองุ่นป่านะครับ นี้ผมก็เอากิ่งองุ่นที่ผมพรุนแล้ว เอามาเสียบนะครับ มาเสียบยอดนะครับ ไม่ใช่ติดตามาเสียบนะครับ นี่ดูก็ออกลูกให้ผลเลยนะ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับสวัสดีครับ